เอ่อพระสงฆ์อริยสงฆ์หลายๆรูปเนี่ยนะคะ
ครับ
ตัวส่วนตัวดิฉันเองก็เชื่อ
ครับ
ท่านเห็นกรรมจริง
ครับครับ
อ่าเห็น เห็นว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่มาหลวงพ่อเจ้าขาชีวิตหนูทำไมมันไม่ดีเลย ทำไมมันอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
อ่า ท่านบอกได้ว่าชาติที่แล้วทำกรรมอะไรยังไงมา
ครับ
เห็นว่าบางคนท่านก็เตือนแล้วว่าตายไม่ดีแน่ อย่าไปนะอ่าให้ปฏิบัติดีวันนี้จะอย่างนี้
ครับครับ ครับ
ตรงนี้อธิบายได้ยังไงคะ
คือเรื่องพวกเนี้ยต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเรื่องพวกเนี้ยถ้ามองตามพระไตรปิฎกเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนว่าเรื่องพวกเนี้ยมี
ค่ะ
มีจริง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยมีจริง แต่ว่าไม่ ไม่ใช่ตัวสาระสำคัญใหญ่นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะ มันจะมีล็อกกันอยู่ ก็คือคนที่จะได้ตรงเนี้ย คนที่จะมีอำนาจหยั่งรู้ในสิ่งต่าง ๆ เหล่าเนี้ย ต้อง จะต้องประกอบด้วยคุณธรรมก่อน เพราะถ้าเขาไม่มีคุณธรรมเนี่ย เวลาเขาไปทำสมาธิเนี่ย จิตมันจะฟุ้งซ่าน ภาพความไม่ดีต่าง ๆ ที่เคยทำเนี่ยมันจะผุดขึ้นมา
รบกวนอืม
รบกวนทำให้จิตไม่นิ่ง พอจิตไม่นิ่งมันสะสมพลังจิตไม่ได้จนไม่เกิดตัวนี้ แต่พอเขา ถ้าเขาทำสมาธิจน จนจิตนิ่งได้เนี่ย แล้วก็สะสมตรงนี้มากพอ มันแปลว่าความดีของเขามันต้องมี
ค่ะ
ทีเนี้ยคน คนที่เป็นคนดีเนี่ย ที่เขาได้สิ่งเหล่านี้มาคุณ
ที่ได้เห็นนู่นเห็นนี่อ่า
คุณวิเศษเหล่านี้มา เขา เขาจะต้องมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง ก็คือเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ตรงเนี้ยส่วนใหญ่คือท่านก็จะไม่ไปก้าวก่าย
กรรมของใครก็ อ่าให้กรรมทำงานไป
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ก็ให้ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม automatic ไม่
กฎแห่งกรรม
ไม่เอามา เอ่อ แสวงหาผลประโยชน์ใส่ตัว ตรง ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่คนที่ เอ่อ มี มี สามารถรู้เห็นอดีตชาติก็ดี อนาคตก็ดี หรือรู้บุพกรรมก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่แสดงตัวออกมา ก็คือท่านก็จะอยู่ของท่านเงียบ ๆ นั่นแหละ
จริงไหมคะว่าอำนาจพลังจิตพวกนี้สามารถจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้
คือมนุษย์ทุกคนทำบุญ บุญเราก็ทำ สิ่งที่มันเป็นบุญ สิ่งที่มันเป็นบาปเราก็ทำ ตรงเนี้ยมันเหมือนกับมีธนาคารอยู่
อืม
ธนาคารบุญ ธนาคารบาป แต่ว่าเขาจะส่งดอกเบี้ยอะไรมาให้เราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับจิตเรามันมีสภาพเป็นสีอะไร ทีเนี้ยตัวอำนาจ ตัวพลังจิตเนี่ยมันช่วยให้ มันซักฟอกกิเลสหยาบ ๆ อะ มัน มันไม่ได้ มัน มัน ตัวสมาธิเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กิเลสหมดไปนะ แต่มันทำให้กิเลสเนี่ยมันนอน
เบาบาง
ตะกอนมันตกตะกอนแล้วมันก็กิเลสหยาบ
ตกตะกอน
ๆ เนี่ยมันจะหายไป กิเลสในชั้นหยาบเนี่ย แต่ แต่ถ้าเป็น
คือไม่คิดจะไปฆ่าฟันใครแน่นอนล่ะอ่า
ใช่ใช่ครับแต่แต่ถ้าในในขั้นละเอียดเนี่ยมันต้องใช้
ถ้าคนทำดีขนาดนี้
ใช้ตัววิปัสสนามา มาขัดเกลา
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยไอ้ ไอ้การที่กิเลสหยาบ ๆ ออกไปเนี่ย มันทำให้จิตมันสะอาด พอจิตมันสะอาดปุ๊บ มันจะดึงดูดกระแสที่มันเป็นบุญก่อน มันเหมือนกับตัวธนาคารบุญกรรมเนี่ย เขาจะส่งกระแสที่มันเป็น เป็นบุญให้ก่อน
อืม
ชีวิตมันก็จะดีขึ้น แล้ว แล้วชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันประกอบด้วย เอ่อ กรรมอดีต กรรมอดีตตรงเนี้ยเราไปแก้ไขไม่ได้ แล้วกรรมปัจจุบัน แล้วก็ตัวจิต ตัวจิตเนี่ย
กรรมอดีต
ไอ้
แล้วก็กรรมปัจจุบันคือการกระทำปัจจุบัน
ใช่ครับ
และอีกชั้นหนึ่งคือตัวจิต
จิต อำนาจจิตตรงเนี้ยแหละ ตัวสมาธิ ตัวอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีสมาธิมากเนี่ย
ที่มันจะเป็นตัวกำหนดเราใช่ไหม ทุกวันนี้กำหนดโดยกรรมในอดีต กำหนดโดยกรรมปัจจุบัน
อดีตด้วย ปัจจุบันด้วย ผสมกัน
อ่า อดีตด้วย ปัจจุบันด้วย และอีกตัวหนึ่งที่จะมากำหนดชีวิตเราปัจจุบันก็คือพลังอำนาจจิตที่เรากำลังสร้างอยู่
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าเราจะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองในปัจจุบันได้เนี่ย เราต้องมีความยับยั้งชั่งใจพอ
ก็เท่ากับการทำบุญเพิ่มไง เพื่อให้ เพื่อสร้างน้ำสะอาดลงไปเจือน้ำเกลือ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ คือคือ
อำนาจจิตคือสมาธิที่สร้างน้ำสะอาด
คือเวลาเวลาถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยสมมุติว่าเราถามแต่ละคนไปเนี่ยว่า
ค่ะ
ทำยังไงชีวิตเราถึงจะดีขึ้นเนี่ย จริง ๆ ทุกคนรู้ว่าควรทำอะไรชีวิตถึงดีขึ้น แต่มันทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องสร้างพลังอำนาจ
มันทำไม่ได้เพราะ
ขึ้นมาสร้างความดี
ใช่ครับ มันทำไม่ได้เพราะมันควบคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย เพราะว่าจิตมันไม่มีกำลังพอที่มันจะต้าน ต้านกิเลสอะ มันเหมือนกับสิ่งยั่ว ยั่วยุเนี่ยมันเยอะ
อะฮะ
แล้วเราก็ไม่มีแรงที่มันจะฝ่าฟันไอ้สิ่งยั่วยุนี้ไปได้ เราก็เลยไปทำความไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
สร้างกรรมเพิ่ม ทีนี้ชีวิตมันก็ไม่ดีซ้ำไปอีก
แต่เวลาที่เรามีอำนาจพลังจิตจากการที่เราทำสมาธิ
ใช่ครับ
หรือว่าเติมบุญเข้าไป
ครับ
มันก็จะไปขัดเกลากิเลสหยาบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ในเบื้องต้นนะ
อ่า เบื้องต้นแล้วแล้วมันก็พยายาม
หรือ หรือไปทำให้มันนอนเนื่อง ไม่ให้มันฟุ้งกระจายขึ้นมา
ไม่ให้มันฟุ้งขึ้นมา หรือว่าเราก็จะพัฒนาไปจนถึงขนาดที่ขจัดกิเลสละเอียด
ครับ
ออกไปได้เรื่อยๆ
คือตรงเนี้ย ตรง ตรง ตรงเวลากิเลสมันนอนเนื่องปุ๊บเนี่ย สภาพจิตเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นคนดีมากขึ้น
เมื่อเป็นคนดีมากขึ้น
มัน
มันก็จะต้องเจอแต่คนดีสิคะ
ใช่ครับ คือ คือ คือตรงเนี้ย พอ พอเป็นคนดีมากขึ้น ชีวิตมันก็ดีขึ้นโดย
เออ
บริบทโดยรวมอยู่แล้ว
คนไม่ดีนี่เข้าไม่ได้ เพราะเห็นหน้าแล้วรู้สึกจะคนละพวกกันแล้ว <laughs> มันจะเป็นแนวนั้น
ครับ แล้วก็แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่มันมีผลที่มันสำคัญมาก
ค่ะ
ๆ เนี่ยก็คือตรงเนี้ยเอา
ค่ะ
เอาตัว เอ่อ ความตั้งมั่นของจิต หรือ หรือพลังจิตตรงเนี้ยไปใช้ในการ เอ่อทำวิปัสสนา
ทำมาหากิน อ๋อ นึกว่าทำมาหากิน
ทำมาหากินนี่มันแน่ ไอ้ตรงเนี้ยมันได้รับผลอยู่แล้ว
มันจะดีอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ
ไป ไปใช้ในการทำวิปัสสนาเนี่ย มันก็จะเกิดการที่พิจารณาได้ชัดเจนมากขึ้น ตรงเนี้ยคือเป็นเครื่องมือ คือประโยชน์ที่มันมีประโยชน์ สาม ส่วน ก็คือเบื้องต้น ก็คือพัฒนาทางด้านกายภาพของเราแล้วสติปัญญา
อ่าหน้าตาผ่องใสสวยงามสติปัญญาดีทำมาหากินคล่อง
สติปัญญาดี ไหวพริบดี สัญชาตญาณพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ อำนาจอภิญญาต่าง ๆที่มันจะเข้ามาได้
อ่าขั้นที่สองจะเป็นอำนาจอภิญญาและหูทิพตาทิพย์
ส่วนอีกส่วนหนึ่ง ก็คือเป็นส่วนที่ใช้ในการแบบ ปฏิสนธิจิตใหม่
จิตดวงสุดท้ายกำหนดว่าก่อนตายจะไปไหนเลือกที่เปิดได้เลือกที่เกิดได้
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องเพราะ เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าก่อนตายเนี่ย เขาจะเรียกว่ามันจะมีนิมิตเข้ามา
ค่ะ
เวลา เวลาจิตที่มันจะผ่าน เขาเรียกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นภวังค์ของความตายเขาเรียกว่าเป็นภวังค์ความตาย
อืมอืมอืม
จิตมันจะเข้าไปแช่อยู่ในนั้นก่อน แล้วมันก็จะมีนิมิตต่าง ๆ เข้ามา
ครูบาอาจารย์เคยบอกว่าถึงแม้ว่าที่เราบอกว่าตายโดยอุบัติเหตุตายโหงเนี่ย
มัน ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าพอรถทับปุ๊บแล้วตายเลยนะ
ๆ ครับ
คือภวังค์นี้ใช่ไหมคะ
มัน มันต้องมีภวังค์ตรงนี้ก่อน ซึ่งภวังค์ตัวเนี้ยเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าจิตมันเป็นลักษณะ Memory Card
อืม
เวลาเราทำอะไรมาตั้งแต่อดีตชาติหรือชาตินี้มันจะเก็บสะสมไป มันจะชาร์จเข้ามาในจิตเป็นภาพเป็นเหมือน
ถ้าชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไอ้ภวังค์นั้นมันก็จะกลับมา
เป็นวิดีโอ ใช่ เป็นวิดีโอเหมือนกับบันทึกไว้ แล้วมันจะมีภวังค์ มันจะมีนิมิตเกิดขึ้นมา สาม ลักษณะ ก็คือลักษณะแรกก็คือเหมือนเราดูภาพยนตร์น่ะครับ มันจะฉายไปเรื่อย ๆ แล้วมันไปดับตรงไหนปุ๊บ มันก็ไปตามบุญกรรมอันนั้น และอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นนิมิตในลักษณะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราเกิดความประทับใจหรือฝังใจ อย่างเช่น เราเคยไปทำบุญมา เราจำตรงนั้น จิตเราจำตรงนั้น มันก็เป็นภาพปรากฏขึ้นมา หรือว่าเราไปฆ่าวัวฆ่าควายมา มันก็ผุดขึ้นมาเหมือนกัน
สมมุติมันมีทั้งความดีความเลว ก็เหมือนที่หลวงปู่มั่นบอกว่าวัวดำวัวขาวเดินออกคอก
ใช่ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าจิตมันจะไปดับไอ้ตอนที่วัวดำหรือวัวสีขาวเดินออกไปพอดี
ถูกต้องถูกต้อง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันหมายความว่าการ การทำความดีเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ฝึกจิตเนี่ย มันทำให้มีความเสี่ยง
กำหนดไม่ได้
เพราะว่าการทำความดีเนี่ย มนุษย์เนี่ยเกิดมาทำทั้งกรรมดีกรรมชั่ว อันนี้เรามองกันแค่ชาตินี้นะ เราทำทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี ไม่ ไม่มีใครที่ทำเรื่องดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีภาพเข้ามาทั้งดีทั้งไม่ดีเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นคนดีทำดีเยอะเนี่ย โอกาสที่ภาพมัน random เข้ามา ภาพดี ๆ มันจะมีมากกว่า
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ได้หมายความว่าภาพไม่ดีไม่เข้ามา แต่ถ้าคนที่เขาฝึกจิตเนี่ย เขาสามารถควบคุมได้ ควบคุมความคิดในขณะนั้นได้ ทำให้จิตนิ่งก็ได้
ถึงคุณจะเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าภวังค์นั้นคุณจะกำหนดไม่ได้
ภวังค์เนี้ยจะกำหนดได้สำหรับคนที่ฝึกสมาธิมาดีแล้ว ฝึกจิตมาดีแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ย ก็คือเป็นไปตามยถากรรม
นี่คือความต่างใช่ไหมคะ เรื่องของศาสนานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึก
ถูกต้องครับ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่จะ จะอ่านอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
แค่เรื่อง เรื่องภวังค์ความตายเนี่ย สมมุติว่าเราศึกษาแค่ไหนเนี่ย
อ่านอย่างเดียวไม่ได้
แต่ว่าในวินาทีสุดท้ายเนี่ยมันมีทั้งความกลัวด้วย
อืม
ความกลัว ความเจ็บปวด เพราะร่างกายมันต้องเจ็บ ไม่งั้นจิตมันทิ้ง
ค่ะ
กายไม่ได้ มันจะต้องเกิดความเจ็บปวดก่อน ไอ้ความเจ็บปวดก็ดี ความกลัวก็ดีเนี่ย ตรงเนี้ยแหละมันจะทำให้จิตมัน มันเกิดในลักษณะเหมือนกับจิตมันไม่ผ่องใสอะ
ค่ะ
พอไม่ผ่องใสเสร็จปุ๊บ พอมันดับในวินาทีเนี้ย มันก็ลงเบื้องล่าง
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ขึ้นข้างบน
ถ้าหากว่าผ่านช่วงนี้ไป อะ ปัจจุบันกำหนดได้
ครับ
โลกหน้ากำหนดได้จากการฝึกจิต
ถูกต้องครับ
อีกขั้นหนึ่งล่ะคะ
ก็เป็นไปเพื่อเอาไปใช้ เอ่อ ในขั้นปรมัตถธรรม ก็คือเป็นไปใน
หวังนิพพาน
ใช้สมาธิเนี่ยแหละ ไป ไป พิจารณาธรรมเพื่อการบรรลุโดยเฉพาะเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ เอ่อ เป็นประโยชน์สูงสุดที่ควรจะทำ เหมือนกับเราบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าทำสมาธิเนี่ยเพื่อสะสมพลังจิต เหมือนกับทำสมาธิเป็นการหาเงิน พลังจิตเนี่ยคือเงิน เมื่อเรามีเงินแล้วเนี่ย
จะซื้ออะไรล่ะ
เงินเนี่ยก็หายากอยู่แล้ว
<laughs>
เงินก็หายากอยู่แล้ว เราต้องซื้อสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนที่ถามไว้ตั้งแต่แรกว่า ใช้ในการสร้างอภิญญาก็ได้
ค่ะ
ใช้ในการ เอ่อ เพื่อบรรลุมรรคผลเป็นอริยบุคคลก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปใช้พร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เหมือนใช้เงินฟุ่มเฟือยอะครับ
ก็เงินหมด
เงินหมด ทีนี้พอของดีๆก็ไม่ต้องซื้อกัน
ค่ะ
ทีนี้ท่านก็ให้ ให้ฝึกจิตเนี่ยเพื่อมาต่อยอดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็คือเพื่อใช้ในการหลุดพ้นนั่นแหละ ตรงเนี้ยยิ่งมีสมาธิสูงมากเท่าไหร่เนี่ย การพิจารณาเนี่ยจะยิ่งคมชัดเท่านั้น
คุณพศินลองย้อนไปนิดหนึ่ง คุณพศินเขียนไว้ในนี้บอกว่าจริงๆแล้วจิตเนี่ยมันเป็น memory card
ถูกต้องครับ
มันสามารถบันทึกได้
ฮะ
ตรงนี้มีอะไรที่พิสูจน์หรือว่ายืนยันบ้างคะ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน ที่เขามีบอกว่าเด็กเนี่ยเหมือนผ้าขาว
ค่ะ
เด็กเนี่ยเหมือนผ้าขาว แต่จริงๆในทางจิตนี่เด็กไม่ใช่ผ้าขาว ถ้าเราสังเกตดูเด็กตัวเล็กๆเลย ที่ยังไม่ได้รับการสั่งสอนเลยเนี่ย
ค่ะ
เด็กแต่ละคนจะมีจริตอุปนิสัยไม่เหมือนกัน
อืม
เด็กบางคนเนี่ยไปอุ้มเนี่ยเขายิ้มแย้มแจ่มใส เด็กบางคนเนี่ย
ยังไม่ทันอุ้มเลยเนี่ย จับเรียงกันเนี่ย ถึงแม้เด็กอยู่ในสถานสงเคราะห์ก็ตามนะคะคุณพศิน
ถูกต้องครับไม่เหมือนกัน
พลังในการดึงดูดที่เราไปอุ้มเด็กแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกัน เด็กทุกคนถูกทิ้งเหมือนกัน
ตรงเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าจิตเนี่ยมันมีสิ่งที่มันเป็นต้นทุนเก่ามา มันไม่ใช่ว่ามา delete ทิ้งใหม่ทั้งหมด แล้วก็มาเริ่มกันใหม่ ลักษณะของจิตเนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนเราจุดเทียนนะครับ จุดเทียน เทียนไขเนี่ยเขาจะมีกระแสไฟ มีไฟอยู่ มีดวงไฟอยู่ แล้วการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเหมือนลักษณะว่าเราต่อดวงไฟดวงเดิม แต่เราเปลี่ยนแท่งเทียนใหม่อะ คือจะบอกว่าเป็นดวงไฟ
ไส้มันดับแล้วเราก็ต่อเทียนใหม่ นั่นก็คือชีวิตอีกชีวิตหนึ่งมันคือร่างใช่ไหมคะ
ชีวิตใหม่ไปเรื่อยๆ
เทียนนั่นคือร่าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เปรียบเทียบง่ายๆให้เห็นภาพนะฮะ
ดวงไฟก็คือดวงจิตของเราที่มันตามมาโดยตลอดทุกชาติทุกชาติ
ใช่ถูกต้องครับแต่ว่าเราจะบอกว่า เอ้ย มันใช้จิตดวงเดียวกัน มันก็ไม่ใช่ มันก็พูดไม่ได้ซะทีเดียว แต่จะบอกว่ามันเป็นคนละดวง มันก็พูดไม่ได้ เพราะมันมาจากเชื้อเดียวกัน
มันคือกรรมหรือเปล่าที่ว่าเนี่ย
ถูกต้อง กรรมด้วย กระแสจิตด้วย สิ่ง memory card ที่ทำมาทุกอย่าง ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นต้นเหตุที่เขาบอกว่าทำดีทำชั่วเนี่ย หนีไปไหนไม่ได้ เพราะมันตามเรามา
ค่ะ ค่ะ
ตามเรามาด้วยวิธีนี้แหละ แต่ว่าศาสนาพุทธไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับตรงนั้นนะ เพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยยึดปัจจุบันเป็นหลัก เพราะว่าอดีตเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ละ ถึงเราจะทำไม่ดีมาแค่ไหนหรือทำดีแค่ไหนเนี่ยมัน มันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านเลยให้ทำปัจจุบัน ปัจจุบันด้วยการทำอะไรก็คือด้วยการคุมสติของเราเนี่ยแหละ คุมสติด้วยการทำสมาธิ ทำวิปัสสนาก็ดีเนี่ย
ไม่ประมาท
ก็คือทำลงในปัจจุบัน และกรรมปัจจุบันเนี่ยส่งผลมีน้ำหนักมากกว่ากรรมอดีต ชีวิตปัจจุบันก็จะดี ดีขึ้นไปเรื่อยๆ โดย โดยที่ไม่ต้องถามหาอดีตนะครับ